สวัสดีค่ะ วันนี้สอศิริร้อยเอ็ดมานำเสนอมือถือมือสองนะคะ ตัวนี้เป็น Realme C ยี่สิบห้า นะคะ สภาพสวยนะคะ ตัวนี้ ด้านบนไม่มีรอยนะคะ มาดูข้างในกันนะคะ ตัวนี้ Ram สี่ จิกนะคะ ความจำเครื่อง หกสิบสี่ จิก สามารถเพิ่มเมมได้อีกนะคะ สแกนใบหน้าแล้วก็สแกนนิ้วมือได้อีกนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ มาฟังเสียงข้างในกันนะคะ เสียงดังฟังชัดนะคะตัวนี้
จะทำกับเรา สาวใจเอาความรักจริงมอบให้เธอที่แท้เพียง
สนใจทักมาหน้าเพจได้นะคะ สอศิริร้อยเอ็ดค่ะ ต่างจังหวัดส่งฟรีด้วยนะคะ